เอาละครับพี่ปีเตอร์ครับผม
ขึ้นมาแล้วครับ
ไปพาผมเลยทิ้งไว้ไหนเนี่ย มันพักดึงอ่ะให้มันเหนื่อยก่อน
เย็นเย็น
แล้วครับ
สู้
เอาครับ
ใจเย็นใจเย็น
เล่นเล่นอยู่ครับเล่นอยู่ครับตอนนี้เข้าใต้เรือแล้วครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ปล่อยมันก่อนปล่อยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพลิกเรือให้ผมหน่อย เพราะว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันอยู่หัว
เออเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
ตัว
โอ้รู้สึกว่าเริ่มจะเหนื่อยแล้วครับ
พ่อตัวผู้มั้งเนี่ยตัวนี้นะ
โอ้โอ้
เอาละครับ มือเดียวก็ได้ครับมือเดียว เดี๋ยวเอาสับไว้ก่อน เอาตักได้เลย
โอ้เอาละครับ
เล่นก่อนก็ได้
ผมมองไม่เห็นตัวมันนะ
ให้หายเครียดหายคลายเครียดก่อนครับ
เออให้คลายเครื่องก่อนนั่นก่อน
โอ้ อย่างเดียวอ่ะ
นั่นก่อน โอ้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เหนื่อยแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เริ่มเหนื่อยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับยังครับเดี๋ยวครับ ยังครับ
มันให้เข้าหัวมันให้เข้าหัว
นะครับ
ตอนตอนหัวมัน
ชัวร์แคทครับตัวนี้ ชัวร์แคทโอเคครับโอเค
เรียบร้อยโอ้โห
ดังอีกแล้วครับ
โห เอ้ย เอานะเอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ